หลังจากที่เปิดร้านตอนเช้านะคะ เปิดร้านเสร็จแล้วก็ไปหาเห็ดก่อน ไปเข้าป่าหาเห็ดแล้วก็ปล่อยให้หอจกเพิ่นอยู่กันสองคน
ละวนละเวีย
เพิ่นก็ละวนละเวียเพิ่นโทรมาหาเพิ่นบอกลูกค้าเข้าร้านหลายหลายเพิ่นว่า ก็เลยออกจากป่าออกจากป่ามากับ กลับมานี่คือเก่าเพิ่นว่าขาดคนใดคนหนึ่งบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นละวนละเวีย อันนี้เพิ่นแม่ค้ามือใหม่เนาะสองคนนี่ ค่ะกันนี่แหละค่ะสภาพ ของที่ขายไปก็เหลืออยู่ ลูกชิ้น ก็เหลือลูกชิ้นนะคะ นี่ลูกชิ้น นี่ ลูกชิ้นยืนกิน นี่ แซ่บแซ่บเพิ่นว่า ของแซ่บก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อ ค่ะ โอเคค่ะ
เอาไอ้มาลุยกัน
ค่ะอย่าให้มันสายมาก
รู้แล้วจังเว้ย รีบปอดจริงแล้ว
นี่เขาวุ้นเส้นนิดเดียวบอก
นิดเดียว รวมรวมไปเอาวุ้นเส้น โอ้ย
เดี๋ยวมากิน มันไม่พอ มันไม่พอครับ ปกติถุงมันพอวันนี้ก็มันไม่พอ ดีนะกระตุกคอบนจานแล้วว่ายวงแล้วว่านี่
ลูกค้าสั่งค่ะ มีเมนู มีเมนูยำจ้ะ แม่ค้าทั้งสามคนบ่มีไผว่างเลยค่ะ บ่มีไผว่างเลย
ตักบาตร
แม่ค้าตำกับตำแม่ค้ายำกับยำค่ะ ทั้งตำทั้งยำ
อันนี้ 80อันนี้50
40
อันนี้ยำ
ยำแกสั่งยำรวม
อันนี้ย่าง อันนี้ใส่กุ้งให้ลูกค้าตั้งหลายค่ะ
อันนี้ 40บวก
เขา
เหลืออีกของแกเหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมดแล้วของหมดแล้ว
แกสั่ง
40อันนี้ตำเท่าไหร่พี่นะพี่ไร
ตำ50กุ้งสด 50
50 บวก ยำ
ยำ 80
80 130
170 บาท
170
คุณยาย170 บาทค่ะ
อันนี้ยำให้ลูกค้านะคะ อันนี้80 บาท
40 80 50
บักอย่างหลายเลยค่ะ หลายแห้ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่แถวบ้านเฮาบ่จำเป็นต้องเอาแพงก็ได้ฮู้อยู่ว่าสินค้ามันแพงขึ้น
100
แต่ว่าเฮาก็
โม
อ่ะ
บวก
มือล็อกคือ
อยากให้ลูกค้าได้กินของแซ่บๆเนาะ อยากให้ลูกค้าเพิ่นได้กินของแซ่บๆขอบคุณ
ขอบคุณนะคะยาย
ไล่ใช้ที่เจ้าคนเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ ลูกค้าเพิ่นกลับมา
แม่ดูฉีด3ชิ้นเลยนะที่นี่
ลูกค้าเพิ่นกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ไอ้เนี่ยทำหมดนี่น่ารักเลย
มันนั่นของ
สีขาวแล้วเหลือง
อันนี้สีขาว
เอาแอม
ยังไม่ได้ต้มเลยค่ะนี่
บอกแล้วไอ้ก็ได้เลย
จะเอาน้ำแม่แม่มันโคเกะอะไรนี่หักเลยเนี่ย
มันไปเด้อมันจะเยอะ
เดี๋ยวดูก่อน
ยังไม่ได้ต้มเลยเด้อ20
ค่ะ
บาท
80 บาทค่ะ
เดี๋ยวให้ต้มใจน้ำก่อน
บักอย่างหลายเลยค่ะ
ใครทำม่วงมาที่อะไรไม่ขามา
หลายแห้งค่ะ 80 บาท
เดี๋ยวดูก่อน
เฮ็ดให้ลูกค้าเพิ่นได้กินแซ
ใครจะได้กิน่
บๆค่ะ
นั่นแหละจะหวานไหมจะลองกินแล้วมันหวานไหม
ถามว่าได้กำไรบ่คะ ได้อยู่อาจสิได้นิดๆหน่อยๆหรืออาจสิบ่ได้เลย แม่นบ่
จ้าได้แน่เอา
ค่ะ
ขานี่เงินจะบ่ใส่
ค่ะ
เอ้า
คงไว้ซื่อๆ
อีหลีบ่ลงเว้ยเอ้ยลงลงลงไม่ค่าก็ลงก็ลืมคือกันเนาะ มันเฮ็ดหลายตั้งแต่เช้า
แม่ค้านี่เนาะแม่ค้านี่เนาะ
แม่ค้าหน่อยนี่เนาะ
ไม่ค่านี่ไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
ลูกค้าหลายจนแม่ค้าสมองเลอะเลือนค่ะแม่ค้าสมองเลอะเลือนแล้วตอนนี้ จับผิดจับถูกจักใส่บักเขือเทศหรือบักนาวให้เขาหรือบ่
อาจารย์ ทำกุ้งสดเยอะ
อันนี้ค่ะตำกุ้งสด
ๆบาทของลูกค้า
50 บาทเมืองติล่ะคะ บักยางหลายเลย บ่มีได้เนาะ50 บาทนี่
เออ
หาบ่ได้แล้ว
อืม อีหาคือบ่มีหลาย
น่ากินเด็ดกุ้งสดกับหมูยอเลย
นี่
เออแล้วคุณเส้นเยอะนะแต่เด็กน้อยเอาไป
ค่ะสวยค่ะ น่ากิน
กะกะเนาะไอเจียหมูยอแบบยำ30
นี่
บาทเนาะอันนี้กะกะ
เมนูอีกอันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปส่ง เพิ่นสั่งเหลือตำหยังอีกตำหนึ่งนะ
เหลือตำหมูยอ
ตำหมูยอค่ะแซ่บบ่แซ่บกับเบิ่งเอาเด้อค่ะ ลูกค้าหลายหลายค่ะ นี่แหละ
เอากดไลค์กดแชร์โอเคนะ
รายได้เสริม ค่ะ
รายได้
รายได้เสริมของพวกเราเอง ได้5 บาท10 บาทก็ถือว่ารายได้ค่ะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เรามาทำตัวให้มีประโยชน์ จ้ะ
เขาบอกเขาตีว่าลูกค้าเรียกร้องให้เปิดซุมือ
เออลูกค้าเรียกร้องให้เปิดซุมื้อ เอาเวลาใดเปิดซุมื้อ
แม่ค้าบ่มีเวลาเลย
ให้เขากินแค่เสาร์อาทิตย์ก็พอแล้ว
เออ
เออเขาจังสิได้คิดฮอดเฮา
แม่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค
มะนาวเปียกน้ำ
ไม่ทานไม่ทานมะนาวไม่มีนะ
พอละค่ะ
ก็ยำเมื่อกี้
ตอนนี้นะคะกำลังเสียเอาของไปส่งลูกค้า เดี๋ยวของไปส่งลูกค้าค่ะ กับพลขับ มีพลขับไปใส่ นี่กำลังเสียเอาไปส่งหมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละค่ะ เอาไปส่งเขา นี่เขาสั่งมาเมื่อกี้ เมืองข้างทางนะคะ เขียวขจีน้ำหลายหลายพี่น้องน้ำแถวบ้านพี่น้องหลายบ่ อันนี้ฝนตกบ่หยุดเลยค่ะน้ำหลายแห้ง มาถึงแล้วค่ะหมู่บ้าน นี่ค่ะ จากบ้านเพิ่นอยู่หลังใดดอกแต่ว่าให้คนละค่ะเพิ่นพาไปเพิ่นสิฮู้ บ้านลูกค้าล่ะค่ะ น้องพีท น้องพีททำอะไร สวัสดีครับ
ไปทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
170 170 บาทค่ะ
170 บาท
ค่ะโอนเข้าบัญชีหนูนั่นแหละ
เดี๋ยวขอหมายเลขบัญชี
หนูจำเลขบัญชีตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่ไรแกส่งมาทางไอ้นี่เอาเนาะ ทาง Messenger เอา
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะส่งหมายเลขนี้ไปให้ลูกสาวนะลูกสาวจะโอนให้
อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะเท่าไหร่นะทั้งหมด
170 บาทค่ะ
170
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเดี๋ยว อันนี้ยำกุ้งค่ะพี่น้อง อันนี้ยำกุ้งนะคะ เมืองหลายจนว่า พี่น้องอยากหูบ่ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กบึ้มหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า กุ้งห้าตัว อยากหูบ่คะว่าราคาจักบาท อันนี้ราคา50 บาทค่ะ อันนี้ขายขาดทุนนะคะนี่ ขายเอาลูกค้า ค่ะ ขายขาดทุน บางคนว่าขายขาดทุนแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดหยังกะประมาณว่ามันความชอบเนาะ คือได้กำไรจักบาทเฮาก็เอาจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาก็สิให้น้อยเกินไปมันก็บ่ไหวค่ะ ค่ะ นี่แหละ อันนี้ยำกุ้งค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ นี่เก็บ มีเก็บไว้ใส่งานเนาะ เก็บไปส่งของให้อีกแล้วค่ะ ออเดอร์มารัวๆค่ะ ออเดอร์มาตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็มีกุมารมานั่งเฝ้า กุมารมานั่งเฝ้าค่ะ มานั่งกินน้ำชาเฝ้าอยู่ ค่ะ อันนี้แม่ค้าเฮ็ดหยังคะ
โอ้ยกำลังปอกไข่อะไข่อันนั้นไข่ค่ะ
ปอกไข่ เออ
ค่ะโอ้ยแม่ค้าก็บอกผิดบอกถูกเนาะเว้ย
ปอกไข่ให้ลูกค้า
วันนี้เว้าถูกเว้าผิดเว้ยแม่ค้านี่
อาจัดเรียงสวยงาม
แล้วกำลังจัด
ทั้งนี้กำลังเฮ็ดหยังคะ
ผิดอยู่นี่แหละเนาะเว้ย
ตำกุ้งสดจ้า
ตำกุ้งสด โอ้ ขายดีค่ะกุ้งสดของเฮาค่ะ
กุ้งสดจ้ามื้อนี้กุ้งสดขายดีแห้ง
กุ้งสดหมดแล้ว อันนี้ครกสุดท้ายค่ะ
จ้า แซ่บๆจ้า
แซ่บๆ
อ๋อค่ะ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 
มึง
อันนี้ปอกเลยเนาะ
ใส่ปลาร้าก่อนใส่ปลาร้าก่อน
ปลาแดกนัว
เด็กนัวแซ่บเหลือเกินประเด็ก
ปลาแดกก็หมดไม่มีตอนแล้ว
ปลาแดกก็หมดเลยค่ะ หมด นี่สูตรของแม่ค้าตำส้ม
บ่มีใคร ยังเหมือนเอากุ้งมาใส่ให้แน่
มึง ติล่ะเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง
สวบสวบ
โอ้ยแม่ค้าละวนละเวียหมดเลยค่ะ
มื้อนี้แม่ค้า สินอกแน่นอนเลย
แม่ค้าบ่ได้แต่งหน้าอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้
แต่ยืนได้แต่งหน้าอยู่ไหม
นั่นแหละอยู่ในเตรียมไว้ให้ เออ เออ ผัวลงใส่โลดเบิ่งติละกุ้งสดค่ะเป็นตากินคักเลย
เสร็จแล้วจ้า
โอ้ยมึงนี่สูตรของแม่ค้ามิน่าล่ะถึงขายดีค่ะขายดีแต่ตำกุ้งสด
จ้า
สี่บาทกัน
โอ้แซ่บๆจ้ะแซ่บๆอันนั้นก็ลูกค้าค่ะ ลูกค้าเริ่มมานั่งแล้วค่ะ ลูกค้าเริ่มมานั่งโต๊ะแล้วค่ะ ลูกค้าเริ่มมานั่งโต๊ะ แม่ค้าอีกคนหนึ่งละวนละเวียอยู่ค่ะ
กำลังดูแลแขก
กำลังดูแลแขก
ดูมันชุลมุนเนาะ
ชลมุนชลมุน อันนี้สิไปส่งเมนูให้ลูกค้าอีกบัดนี้ อันนี้เป็นเมนูเขานะคะ อันนี้เขาโทรมาสั่งไว้ นี่โทรมาสั่งไว้ นี่ อันนี้เพิ่นสั่งลูกชิ้น ไอ้ตำกุ้งสดกับ ไอ้ยำปลาหมึกค่ะ
ทอนน้องละ10 บาท เอาทอนน้องละ10 บาท
แต่เช้าฮอดค่ำเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็ค่ำแล้วเด้นี่
หมื่นละค่ะ
ค่ำแล้ว มืดแล้ว
หมื่นแล้วค่ะ
เฮาก็ยังขายคือเก่าค่ะ ลูกค้าสั่งจนฮอดค่ำฮอดมืด
เนี่ยยายไชโยเนี่ยไม่ค่าเนี่ย
เบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืน
เกินเกินเกิน
ค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืน
บรรยากาศจะดีดีค่ะมื้อนี้
บ่ได้เซามือเลย
บรรยากาศดี
เบิ่งของนะคะ นี่ของค่ะ นี่ นี่ เหลืออยู่นิดเดียวเองค่ะ นี่ สิขายให้มันหมดค่ะ
อันนั้น แก๊ปค่ะแก๊ป
นี่ขายให้หมดค่ะ
แก๊ป เอามีขวดกับพวงให้แก๊ป
ค่ะ
เอา แก๊ปไปส่งหน่อย
แม่ค้าย่าง มื้อนี้ใส่เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะเออ
ตำปูปลาร้ายำ
นั่นมีออเดอร์ไปส่งอีกแล้วค่ะ
โอ้ยจัดห้องนี้ให้อีก
มันหมานค่ะ
มีการจัดห้องให้อีก
อ้วนไปส่งหน่อยส่งมาแจ้งบอกพี่
ไปแจม
อืม
ค่ะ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 
อืม
อุ้
เอา
อ
ยไปืกล้านอนไหมคะ
ม
ขอไปนอนทั้งสามคนนะคะ หนูกลัวผี
อืม
หนูกลัวผีค่ะคนเดียว
หมดแล้วค่ะหมดเกลี้ยงค่ะหมดเกลี้ยง
เตียงละค่ะค่ะ
อันนี้แก๊ปนะคะ
ยำค่ะยำ
แก๊ป รับส่ง
ดีหนูกลัวผีค่ะ
ค่ะ เก็บรับส่ง
ป๋าส่งแล้วก็ไปดูลูกด้วยนะคะป๋า
โอ้ยของให้ลูกเอ้ย
มาเปิดร้านแต่เช้าบ่ได้เบิ่งลูกเต้าเลย
เกลี้ยงเลยค่ะ ยังไม่ได้นอนโอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้รายได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้รายได้ของมื้อนี้
จ้ามื้อนี้
บ่ได้ว่าโชว์ว่าได้
เด้อค่ะ
อิหยังให้เบิ่งเด้อแต่ว่ารายได้ของเราแต่ละมื้อก็อยากให้พี่น้องเห็นนะคะ ว่าเรา ขายได้จักบาท จั่งซี้นะแต่ละมื้อ
เหลือนายกคนเดียวร้องเพลงไม่เป็นร้องยาร้องเพลงอะไรนะ
เดี๋ยวสิมาสรุปยอดคร่าวๆให้เบิ่งนะคะ สรุปนะคะมื้อนี้ขายของได้ 4,110 บาท เมื่อวานได้กี่บาทนะคะ
เมื่อวาน
ได้ 3,400
ได้3,400เท่าไหร่ 20 บาทหรือเปล่าเมื่อวานนี้ประมาณนั้น
ถ้าจำบ่ผิดค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
นี่ค่ะสองมื้อค่ะเฮ็ดยอดได้ประมาณ7,000กว่าบาทนะคะ นี่โอ้สุดยอดแฮ
สุดยอดเลยค่ะมีแห้งไหมคะมีแห้งหลาย
ง เออมีแฮงแม่ค้ามีแฮงหลาย
เออ
เราต้องเพิ่มกุ้งเนาะ
ค่ะ
เพิ่มกุ้งเพราะว่ากุ้งสด
กุ้งขายดีตำกุ้งสด
ขายดีมากกุ้งสวยด้วยต้องไปตอนเช้า
ขายดีแล้วก็ยำรวมมิตรทะเลขายดีมากค่ะ โอ้ยนี่เห็นแล้วหายเมื่อยค่ะ
หายเมื่อยหายเมื่อย
อืม
อืม
คุณผู้สนับสนุนทุกคนนะคะ ที่ยังเห็นความสำคัญและก็ยังอยากจะกินยำ
ค่ะสามสหาย
แซ่บ ของเรา
ค่ะ
นะคะ อาทิตย์หน้าหยุด 4 วัน
ดูสิวัน
นะคะ จะ
มาเจอกัน
มาเจอกันใหม่ค่ะ อันนั้นจะจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมอีก
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
แล้วนะคะ อย่าลืม
เดี๋ยวอีก4 วันเจอกันนะคะ
4 วันเจอกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กด subscribe กดติดตาม
ติดตามด้วยนะคะ อีสาน me dee ค่ะ เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ โอ้แต่งหน้าด้วย
ค่ะ
ค่ะ